เสียงของตัวเรา คำพูดของตัวเราเอง สามารถที่จะสร้างความสุขหรือสร้างความทุกข์ให้กับเราก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้พลังแห่งเสียงจากตัวเรานั้น สร้างความสุขหรือว่าสร้างความทุกข์ให้กับชีวิตของเรา ผู้มีปัญญาพึงเลือกใช้พลังแห่งเสียงจากตัวเอง สร้างความสุขให้กับตัวของเขาเอง และยังสามารถที่จะสร้างความสุขให้กับผู้คนรอบข้างได้ด้วย เพราะเสียงนั้นเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง เมื่อเราส่งเสียงออกไป หากส่งออกไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ดี เสียงนั้นก็จะเป็นเสียงที่ดี เสียงที่ไพเราะ และเป็นประโยชน์ให้กับผู้คน เป็นพลังให้กับผู้คน เป็นกำลังใจให้กับผู้คน และถ้าในทางตรงกันข้าม ถ้าหากเราส่งพลังงานแห่งเสียงนั้นออกไปด้วยความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความทุกข์ ความโกรธ ความเศร้า หรืออารมณ์ความรู้สึกอื่นๆที่ไม่ดี เสียงที่เปล่งออกไปนั้นก็สามารถที่จะทำลายชีวิตของบุคคลผู้อื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ